อันนี้ก็คือการเคลียร์สถานที่นะคะในพระอุโบสถวัดกำแพงใต้ เรียบร้อยโต๊ะหมู่บูชาพร้อม เหลือเดี๋ยวจัดพรุ่งนี้ก็เอาวางเสร็จเรียบร้อยก็ นี่ก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเดี๋ยวหลังจากวันที่ยี่สิบพอ ประธานกลับแล้วก็จะทำการอัญเชิญประดิษฐานนอกหน้าด้านหน้าพระอุโบสถแล้วก็นี่ก็คือ อาสนะสงฆ์ที่จะ ทำการสวดแสดงมุทิตาจิตให้กับ พระครูสมุวิโรจน์คุณวิโรเป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งสิ้นสิบสองรูป ในระดับเจ้าคุณนะคะเจ้าคุณระดับเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอเลขาภาค แล้วก็เจ้าคณะตำบล เจ้าแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสอันนี้ก็จะเป็นตั่งซึ่งจัดตั้งตาลปัตรพัดยศนะคะก็จะเป็นอ่านี้ก็จะญาติโยมก็จะเป็นเจ้าภาพนะคะ นี่ แล้วก็เป็นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือด้านหน้าก็จะเป็นช่อดอกไม้ที่พระพรหมบัณฑิตท่านประทานมาให้ เป็นเกียรติ เรียบร้อย
ร้ายแรงแค่ไหน นี่แหละครับปัญหาเราบอกไม่ได้
ผู้ช่วยก็หมดแรงแล้ว หมดแรงแล้วเหรอ
แล้วเมื่อเซริกเจอกำลังกระชากในเทสแรกสี่ชั่วโมงก่อน
เหนื่อยไหมจ๊ะ
นาซาไม่ได้ให้สิทธิ์เซลวิกทำการทดสอบ
เขาไม่ได้ทดสอบไม่ได้อยู่ในห้องด้วยซ้ำอยู่ๆมันก็เกิดขึ้น
อันนี้ก็จะเป็น
ก็สั่งตัวเองเนี่ยนะ
หนัง
ระดับพลังงานเป็นยังไง
นะคะเขาเอามาช่วย
ยังพุ่งอยู่เซริกปิดไม่ได้เราเลยสั่งอพยพครับ
จะเคลียร์คนออกหมดเมื่อไหร่
อีกครึ่งชั่วโมงน่าจะออกมาหมดอีกครบ
ดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าก็จะเป็น ที่ตั้ง
การอพยพอาจจะไม่ช่วยอะไรนะคะ
สวยไหม
ให้สั่งทุกคนกลับไปนอนอย่างนั้น
ถ้าไม่สามารถควบคุมพลังเทสแรกได้หนีไปไกลแค่ไหนก็ไม่อาจรับรองความปลอดภัย
เดี๋ยวเอาน้ำมนต์ลงก็ใช้ได้
จะดูไปทบทวนการต้นแบบระยะสองออกไปให้หมด
มีน้ำพุด้วยนะ
ท่านคะตอนนี้เรื่องนั้นมันสำคัญเร่งด่วนขนาดนั้นเลย
หากโลกยังไม่แตกแบบที่เห็นก็จงใช้ชีวิตในแบบที่โลกที่ยังหมุนต่อไป
และด้านหน้าก็จะเป็นองค์หลวงพ่อโสรชัยจำลองต้องจัดเวรยามเฝ้าอย่างแน่นหนา
ขนของข้างล่างออกไปให้หมดเอางานระยะสองทุกชิ้นขึ้นรถแล้วทิ้ง
ค่ะท่าน
ตรงนี้ก็จะเหลือการเก็บงานอีกนิดนึงพรุ่งนี้ก็เสร็จละ
ตามมา
ว่ามาแล้วด็อกเตอร์
ส่วนบอร์ดก็เดี๋ยวเอาพลาสติกคลุมอย่างเงี้ย
ท่านผอ
ตอนนี้มีอะไรฟันธงได้มั่ง
เทสแรกมันเกเรมาก
พลาสติก กันฝน
พูดเหมือนนี่เป็นเรื่องขำๆ
ๆถามบอกว่าบ้าแล้วเทสแรกไม่ใช่แค่ตื่นขึ้นแต่เธอ กำลังทำงาน
ผมนึกว่าคุณถอดปลั๊กแล้ว
เธอเป็นขุมพลังงาน เราเป็นสวิตช์ไปแต่เธอเปิดขึ้นเองใหม่ พลังเธอกำลังจะถึงขีดสุด
เราเตรียมรับมือเรื่องนี้แล้ว ขับเคลื่อนขุมพลังต่างดาว
พวงมาลัยยังไม่มีเลยอีกไกลที่สุดขบวนผมจะสมบูรณ์แถมเมื่อเธอแทรกแซงสรสีออกมา
ก็ จัดผูกผ้าสีตลอด
แถมไม่ร้ายแรงแค่รังสีแกมมาอ่อน
รอบพระอุโบสถ แล้วก็วันนี้อากาศร้อนก็เลยต้องสั่งให้การแสลงสีด
แค่นั้นมันก็เสี่ยงแล้ว เจ้าหน้าที่บากันล่ะ
ฮอปเนอร์
ำส่วนที่ว่าง
อยู่กำลังตามภาษาจี
จากเต็นท์เพราะว่าร้อนมากทนไม่ไหวคุณพระแย่แล้ว
ผมให้คุณไปอยู่ตำแหน่งนี้เพื่อจับตาดูอะไร
โอเค เขาบอกว่าวันนี้เราเก็บงานเรียบร้อย
ผมเห็นชัดกว่าจางกลาง
แล้วเห็นบ้างไหมว่าอะไรปลุกเจ้านี่ขึ้นมา
พรุ่งนี้ก็จะมีงานฉลอง
ด็อกเตอร์มัน spark แล้วค่ะ
เลอะล่วงหน้าเป็นหนังที่เอามาช่วยงานอีกคืน
ไม่มีใครเข้าออก สวิตก็ไม่เกี่ยว
ใจดีมากเลย
เต่าไฟยังไม่สื่อสาร
เพชรรัตน์ภาพยนตร์
ถ้าอะไรจะมากวนก็ไม่ใช่จากฝั่งนี้
เพื่อนบุ๋มเอง
ไม่ใช่ฝั่งนี้
นี่
ต้นมา
ติดสปอตไลท์ด้วยนะ เพื่อความสวยงาม
ประตูมันมีสองด้าน อย่าพึ่งนะ
เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะมีพิธีปลุกเสกด้วย เรียบร้อยชุดตาเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย เห็นผลงานแล้วก็หายเหนื่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บความเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลงให้ดูอีกทีนึงนะ